ครับ สวัสดีครับ มาดูผลงานการทำงานสองวันครับ นี่ครับหญ้าเยอะๆเราเอาออกครับผล ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผม ความสวยงาม ครับค่อยๆทำไปครับผม เพราะ ไม่ใช่เครื่องจักรครับก็ค่อยๆทำงานครับ ทำไปทีละต้นครับ ใช้ความอดทนครับความรักความผูกพันกับเขาครับ นี่ครับ ครับดูบรรยากาศข้างบนครับฝนก็ ครึ้มครับมีเมฆมาแล้วครับผม ครับ ได้ก็เสร็จอย่างนี้ก็จะมีการใส่ปุ๋ยนะครับ สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าอ้อมบริเวณนี้ครับพอดีครับฝนก็คงจะมาใส่ปุ๋ยเสร็จ ครับ นี่ครับผม จะเป็นลักษณะนี้ครับเสร็จแล้ว ก็ ดูดีขึ้นครับ ดูดีขึ้นเยอะเลยครับผม สะอาดสะอ้านครับก็ทำได้เยอะนะครับดูครับทำให้ดูผลงานโดยรวมครับผม ครับผม ครับ ทีนี้ก็ ไล่น้ำไล่ฝนก็จะสวยงามครับเหมือนเรา เมื่อเราเอาหญ้าเอาเราก็หายใจสะดวกสบาย ก็เหมือนเราป่วยนะครับตอนนั้นเขามีคนมาแย่งอาหารอาหารอากาศก็ไม่ถ่ายเทครับ อาหารก็มีคนอื่นแย่งมากินเรากินได้บ้างไม่ได้บ้างครับเพราะตอนนี้เอาออกแล้วครับตอนนี้ หายใจปลอดโปร่งครับตอนนี้ต่อไปนี้หายใจปลอดโปร่งได้อาหารเต็มที่ครับ ครับ ก็ใช้สูตรสิบห้า สิบห้านี่แหละครับมาโรยบริเวณนี้ครับ ตาม บริเวณขั้วใบครับใบถึงไหนแล้วก็โรยแค่นั้นแหละครับผม ก็จะมีน้ำ ตามไปน้ำครับ ครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ ทำ นี่ครับ ครับจะสวยงาม ครับ ลูกก็ยังพอมีครับเขาก็ใบเขาก็ยังไม่เขียวเต็มที่ครับ ก็รอฝนอีกครั้งหนึ่งครับน้ำก็มีอยู่ครับต้อง ใส่ปุ๋ย ครับต่อไปนี้ก็สิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งครับเราจะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับต่อไปนี้เราจะไม่ใส่ ขี้งัวขี้ควายครับเพราะหน้าฝนแล้วเขาจะเป็นเชื้อราครับ ตอนนี้ ครับ นะครับผมฝั่งที่เราทำมาเยอะแยะเหมือนกันครับ จากที่มันที่มันรกๆครับ เพราะว่าเราจะเตรียมตัวใส่ปุ๋ยแล้วครับ ครับผม นู่นครับฝั่งนู้นก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วครับผม นี่ครับทำได้เยอะแล้วครับผม ครับดูดู โดยรวมครับภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับขอโทษทีครับ ครับดูลูกก็ยังพอมีอยู่ครับ นี่ครับเขาก็ต้องมีลูกให้เราเห็นอยู่ครับ ครับเดินเร็วไปหน่อยเพราะที่มัน ที่มันไม่สม่ำเสมอกันนะครับขอดูครับผมนี่ครับผมลูกนั้น อันนี้ก็มีอยู่สามลูกครับ ก็ โตกลมดีครับแต่ยังไม่เป็นสีทองครับเพราะว่ายังบำรุงไม่ถึงครับอย่างนี้เขาเรียกบำรุงไม่ถึงสีไม่ให้ครับ สียังไม่ให้ครับสีแต่พอเริ่มกลมแล้วครับ สีไม่ให้ครับอันนี้ลูกนี้ก็ ดูครับดูชัดครับนี่ ครับ นี่ครับลูกนี้แหละครับจะให้ เอฟ ซี มาผ่าครับ เอฟ ซี ก็โทรมาบอกเมื่อวานนี้ ว่าจะมาหาวันนี้วันพรุ่งนี้ครับวันที่สิบสี่ จะขอผ่าดูเนื้อขนุนครับผม นี่แหละครับลูกนี้จะให้ เอฟ ซี ผ่าให้ดูครับลูกนี้แหละครับนี่ สุกแล้วครับ วันเนื้อเขาเป็นยังไงครับลูกไม่มากครับลูกประมาณหกหรือเจ็ดโลนี่แหละครับผมลูกเล็กๆนี่ครับผม ผลงานของเราครับ ทำงานสองวันครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เดี๋ยว เอฟ ซี มาก็จะถ่ายให้ดูว่าเป็นเนื้อยังไงครับ ออกไปจากไร่เลยครับถ่ายเห็นเห็นกันเลย ไม่โกหก ครับ ว่าเนื้อเราเป็นยังไงถ้าไม่ถึงเราก็ว่ามันเนื้อไม่ถึง รสหวานหรือเปล่านี่แหละครับเมื่อวาน สดสดร้อนๆเลยครับนี่ วันนี้ถ่ายคลิปเสร็จก็จะถางอีกครับถางหญ้าครับ นี่ครับผม ลูกก็มีครับแต่ก็ไม่สมบูรณ์ครับ นี่ครับ อ่าครับดูครับสวยงามขนาดไหนครับดูดูต้นนี้ครับ ดูต้นนี้ที่มันสูงกว่าเขาหน่อยหนึ่งที่มันไม่เสมอกันครับดู จะดูดีกว่าครับ แล้วก็กว้างด้วยครับทั้งกว้างทั้งดูดีครับต้นนี้ ครับ นี่แหละครับขาดการดูแล ถ้าเราไม่ได้ทำก็เป็นอย่างนี้ครับอันนี้ก็จะหมดไปแล้วครับนี่ นี่การมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับนี่ นี่แหละครับมันรกขนาดไหนครับดูเองครับว่ามันถนนเราสามารถอยู่ได้ก็แสดงว่าเขาทนเขารักเราเขาถึงจะอยู่รอกับเราครับฝั่งนู้นก็ทำไปแล้วครับทำไปเยอะแล้วครับ ใกล้จะสุดกันแล้วครับใกล้จะไม่เหลือเหลือประมาณอีกประมาณ ร้อยต้นนะครับผม <laughs> ครับวันนี้ผมก็จะเอารถมาไถตรงนี้ครับตรงกลางจะไม่มีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปด้วยครับ ตรงนี้ผมจะรถไถมาไถเพราะว่าเอาวัชพืชออกไปครับมี เอฟ ซี บอกว่ามันรกแท้ครับ ผมเลยจัดรถไถเลยครับมาไถร่องกลางนะครับร่องกลางให้หมดเลยครับไม่ให้ไม่อย่างนี้ครับเนี่ย แล้วก็จะมาตีดินอีกครั้งหนึ่งครับให้มันเป็นให้มันไม่มีรกไม่มีหญ้าเลยครับตอนนี้ นี่ครับผมจะรถไถมาไถแล้วครับวันนี้เราจะถ่ายคลิปแล้วก็ อีกเดือนหน้าผมก็จะตีดินอีกทีครับคือตีดินให้มันซุยครับเขาเรียกพรวนดินนะครับ ไม่ให้ไม่มีหญ้าอย่างนี้ครับจะมองดูสวยงามครับจะไม่มี รกหญ้าอย่างนี้ต่อไปครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปนะครับคลิปนี้ครับถูกใจก็ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นล่วงหน้าครับสวัสดีครับ